กระแสคุณทักษิณกลับบ้าน ต่างฝ่ายต่างก็วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาคอการเมืองบอกว่ากลับบ้านรอบนี้เกี่ยวข้องกับการเมืองแน่นอนเกี่ยวกับการดีลบ้างก็มองว่าเพราะว่ามั่นใจค่ะว่าเป็นนายกที่มาจากเพื่อไทยจึงกลับบ้าน กับอีกด้านหนึ่งมองว่ากลับมาเพื่อป้องกันข้อครหาในการดีลทางการเมืองส่วนทางด้านของลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาการันตีประเด็นนี้ทันทีว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองคุณพ่อกลับบ้านไม่ได้กลับมาเป็นตัวประกันไม่ได้มาให้ใครถูกหลอกและไม่ได้มาหลอกใครนะคะซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตาแน่นอนละค่ะว่าการแถลงข่าวของเพื่อไทยวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่าเราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะคะท่ามกลางข้อสังเกตทั้งหมดนี้ค่ะเกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าคุณพ่อกลับแน่ไม่เลื่อนแน่แล้วก็ไม่ได้มาเพื่อเป็นตัวประกันทางการเมืองแลกโหวตนายกแต่กลับมาในฐานะคนไทยคนหนึ่งค่ะโดยอยากจะให้โฟกัสไปที่การโหวตคุณเศรษฐาก่อนโดยมีความหวังว่าอยากจะให้ราบรื่นแบบม้วนเดียวจบ ส่วนคำถามเรื่องของการไปรวมกับ2พรรคลุง ก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะคะที่ออกมาอธิบายว่านี่เป็นโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเพื่อจะได้ให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้และพร้อมน้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขอโทษด้วยค่ะที่ทำให้หลายคนนั้นผิดหวัง keyword สำคัญคุณอุ๊งอิ๊งใช้คำว่าจะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์ให้ได้โดยเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะ
ไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่าย นั่นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเราขอน้อมรับนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลาย ๆ คนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ แต่แน่นอนค่ะ ถ้าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งเป็นแกนนำของรัฐบาลได้แล้วเนี่ยเราต้องทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่มากมาย แล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์นี้ไปให้ได้ด้วยความเข้มแข็งด้วยเอาการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งค่ะ อิงอยากจะให้มองการเมืองเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นนะคะ คือการที่คุณพ่อกลับมาเป็นเรื่องของคุณพ่อกลับมา เพราะอยากกลับมาอยู่กับครอบครัว นะคะ อันนี้นี่คือเรื่องที่ชัดเจนมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเมืองนั้นก็แบ่งให้เป็นเรื่องของการเมืองของพรรคเพื่อไทยไป การกลับมาของคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวกับ การเมืองหรือเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
ไปดูทางฝั่งของพรรคก้าวไกลกันบ้างนะคะอย่างคุณวิโรจน์สสก้าวไกลก็ถูกสื่อถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่ารอบนี้คุณทักษิณจะกลับมาจริงหรือเปล่าคุณวิโรจน์ก็บอกว่าตอบยากค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนอาจจะต้องดูกันวันต่อวันหรืออาจจะต้องลุ้นกันจนถึงคืนวันนี้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ไม่ว่าใครจะมาตั้งข้อสังเกตถึงการกลับที่โยงกับการดีลการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่แต่คุณวิโรจน์ก็เห็นว่าการกลับมาของคุณทักษิณเป็นสิ่งที่ชอบธรรมควรกลับมาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ด้านของคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นอดีตแกนนำนปชฉายาก็คือนอสตราดามุสการเมืองไทยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการวิเคราะห์ข่าวการเมืองสำนักข่าวมติชนว่าปกติแล้วเนี่ยการประกาศกลับบ้านก็คือการดีลที่จบแล้วเขาใช้คำว่าเป็นยุทธการฟ้าใสนะคะก็คือการสร้างความเชื่อคุณจตุพรใช้คำว่านายทักษิณประกาศแล้วไม่กลับก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่แต่ก็เป็นยุทธการที่ทำให้เชื่อค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังแบ่งกระทรวงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยเป็นช่วงของการต่อรองเพราะว่าวันนี้จะต้องมีการแถลงของเพื่อไทยโดยคาดว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายกหรือไม่ในช่วงเวลาก่อนจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีและอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
ในวันที่ 21 ที่จะมีการแถลงกันมานั้นเนี่ย
อืม
หนึ่งเราจะได้ยิน เศรษฐาทวีสินถอนตัวหรือไม่
อืมอืม
หรือว่าพรรคเพื่อไทยมีมติเปลี่ยน เป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่
อืม
เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยอย่างไรก็ไม่ผ่านโหวตจากวุฒิสภา
ใช่
100% ไม่มีทางจะได้เสียงถึง375ตามเป้าหมาย
อืม อือฮึ
และมีหนำซ้ำมีเรื่องคดีตามหลังเป็นหางว่าว
อืม
แต่ถ้าวันที่ 21 ที่จะมีการแถลงการของพรรคร่วม จากคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
วันที่ 22 ตอน 9 โมงเช้า
อืม
อืม
เราอาจจะได้เห็นนายกทักษิณ
อ่า
เออเออ
อีกข้อสังเกตหนึ่งคล้ายๆกันเลยนะคะจากนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาเชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับการกลับบ้านของคุณทักษิณเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องในทางเทคนิคสถานะทางการเมืองหลังจากนี้เป็นสิ่งที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้าแล้วเพื่อแลกกับการกลับมาของนายทักษิณพร้อมกับข้อเสนอพิเศษที่นายทักษิณจะได้รับค่ะคุณสมบัติยังกังวลอยู่นะคะว่าการโหวตนายกชื่อคุณเศรษฐาอาจจะไม่ผ่านเหมือนกันและชื่อต่อไปก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยด้วยแต่เชื่อว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตจากพลังประชารัฐโดยอาศัยกรณีที่นายทักษิณเข้าสู่กระบวนการการควบคุมเป็นการต่อรองซึ่งถือว่ามีความเป็นไปได้และน่าจะมีดีลนี้อยู่หรือไม่ค่ะ
การกลับมาในรูปการนี้มันทำให้เกิดความสงสัยเอาพูดตรงๆแล้วผมก็ สงสัยมากนะครับว่าทำไมไม่กลับหลังสักหนึ่งวันทำไมไม่ ทำนองนี้นะ ก็ มีความกังวลอยู่บ้างนะครับว่า หากการโหวต ชื่อคุณเศรษฐาไม่ผ่านเนี่ย ชื่อต่อไปเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเป็นคุณอนุทินนะ หมายความว่า ชื่อต่อไปก็คงเป็นพลเอกประวิตร นะครับแล้วก็อาศัยการที่ คุณทักษิณเนี่ยเข้าสู่การควบคุมตัวแล้วนะครับแล้วก็อาจจะกลายเป็นเงื่อนไขการต่อรอง อย่างไรก็ตามนี้ก็เป็นเพียงแค่สมมติฐานนะครับว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ ครับแต่แน่นอนครับว่าการกลับมาคุณทักษิณกับการจัดตั้งรัฐบาล เกี่ยวพันกันแน่นอน
นั่นคือสิ่งที่คอการเมืองประเมินนะคะแต่หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้ามาดูคณิตศาสตร์ทางการเมืองตอนนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่ารวมได้แล้ว314 เสียงมาจาก 11 พรรคการเมืองแน่นอนพอมีพรรค2ลุงมาด้วยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็น่าจะมีแพ็กเกจของสวรวมเข้ามาด้วยคุณเศรษฐาก็น่าจะโหวตแบบม้วนเดียวจบได้นะคะแต่คุณผู้ชมมันก็ยังมีข้อสังเกตอยู่เรื่องของคุณชูวิทย์จะแถลง EP 3 วันนี้จะไปกระทบกับคุณสมบัติคุณเศรษฐาไหมกับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเสียงของสวที่จะมาโหวตให้เพราะว่าล่าสุดต้องใช้คำว่าคุณเศรษฐาฝ่าอีกหลายด่านสวบางคนบอกว่ารอบนี้ถ้าคุณเศรษฐาเคลียร์ไม่ชัดการโหวตให้น่าจะ 50-50 และสวบางคนก็ออกมายืนยันแล้วว่าคุณเศรษฐาจะไม่ผ่านการโหวตรอบนี้ลองมาไล่เรียงกันดูนะคะว่ามีด่านไหนบ้างที่เป็นอุปสรรคด่านที่1คือการอภิปรายการตอบคุณสมบัติส่วนตัวของนายเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีทั้งเรื่องของธุรกิจและจุดยืนมาตรา 112 ด้วยนะคะด่านที่2คือเรื่องความไว้วางใจการรักษาสัจจะในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเพราะว่าการเจรจาระหว่างพรรคไม่ได้ผูกพันอยู่กับอำนาจนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เด็ดขาดในการนำเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีและด่านที่3ที่ประชาชนก็เฝ้าดูอยู่เหมือนกันคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนของเพื่อไทยนะคะก็ต้องดูกัน3ประเด็น 1 จะไปกระทบกับหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมกระทบกับความมั่นคงของรัฐหรือเปล่าและกระทบกับที่มาขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ ด่านสำคัญวันนี้นะคะต้องเจอแน่ๆค่ะคือเรื่องของแถลงการของเพื่อไทยยังมีชื่อคุณเศรษฐาอยู่ไหมรวมไปถึงการออกมาแฉของคุณชูวิทย์ใน EP สุดท้ายวันนี้เขาใช้ชื่อว่าตอกฝาโลงกันแล้วนะคะจาก 2 EP ที่ผ่านมาต้องบอกว่าดุเดือดและมีการคาดการณ์กันว่า EP 3 จะสั่นสะเทือนเก้าอี้แคนดิเดตนายกของคุณเศรษฐาหรือไม่วันนี้เราสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนว่า EP 1 กับ EP 2 เนี่ยมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะเนื้อหาโดยสรุปของ EP ที่1นะคะก็คือหลักฐานการซื้อขายที่ดินของบริษัทอสังหาที่มีนายเศรษฐาเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่มีการซื้อขายที่ดินย่านถนนสารสินราคาพันล้านบาทในปี 2562 นายชูวิทย์ก็อ้างว่าเป็นลักษณะของการทำธุรกรรมอำพรางให้มีราคาที่ดินสูงขึ้นและอ้างว่านายเศรษฐาเนี่ยนะคะหลบเลี่ยงภาษีค่ะแล้วก็มีการสังเกตมีข้อสังเกตด้วยนะคะว่าถ้าคุณเศรษฐาได้รับการคัดเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนต่างๆเช่นเดียวกับคดีเก่าๆของนายทักษิณชินวัตรค่ะ อันนี้ EP 1 นะคะ ไปดู EP 2 ค่ะ EP 2 ใช้ชื่อว่าปั่นบวมตัดตอนเป็นเบื้องหลังของการขายที่ดินย่านทองหล่อมูลค่า 565 ล้านบาทเพื่อนำไปสร้างคอนโดหรูที่สุดในประเทศไทย วิธีการก็คือวันเดียวกันทำธุรกรรมซ้ำซ้อน 3 อย่าง คือ 1 ไปถอนจำนองที่ดิน Land and House Bank 465 ล้านบาท 2 ไปเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ถือหุ้น หรือเรียกว่าเป็นการตั้งบริษัทนอมินีที่มีชื่อแม่บ้านที่มีชื่อรปภ.อยู่เนี่ยนะคะและอย่างที่ 3 คือไปทำสัญญาจำนองที่ดินกับบริษัทอนวัตซึ่งเป็นบริษัทลูกของแสนสิริมันมีเงินส่วนที่หายไปจากการทำธุรกรรมเหล่านี้ สรุปคือ 435 ล้านบาท คุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามว่าเงินส่วนนี้มันหายไปไหน คุณเศรษฐาก็ออกมาปฏิเสธประเด็นนี้แล้วนะคะ และพรรคเพื่อไทยเองก็พร้อมจะออกมาแถลงด้วย หลังจากที่คุณชูวิทย์จะเปิดโปง EP 3 ช่วงบ่ายวันนี้ ย้อนฟังเสียงคุณเศรษฐาชี้แจงประเด็นนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ผมออกมาวันนี้ เพื่อให้ข้อเท็จจริง และตอบคำถามของสังคมในกรณีการจัดซื้อที่ดินของแสนสิริและเรื่องนอมินี ในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารผมยืนยันว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การซื้อขายที่ดินเพื่อประกอบการบริษัทเราดำเนินการด้วยความถูกต้องตามกฎหมายในทุกขั้นตอน ไม่เคยมีวิธีการนอกระบบกฎหมาย เพื่อเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐ หรือแสวงหาประโยชน์เป็นการส่วนตัว ผมขอปฏิเสธข้อกล่าวหาในทุกกรณีที่คุณชูวิทย์นำมากล่าวอ้างซึ่งเต็มไปด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนให้เกิดความเสียหาย
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ ที่วันนี้อาจจะต้องติดตามการแถลงของคุณชูวิทย์ด้วยนะคะ และล่าสุดคุณชูวิทย์ก็จี้ให้คุณเศรษฐาถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และในขณะเดียวกันประเด็นนี้ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สวบางคนก็ออกมาบอกว่าจะโหวตให้ไหมตอนนี้ 50-50 หนึ่งในนั้นคือคุณสมชัยแสวงการและสวกิติศักดิ์ที่ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่ามีแนวโน้มที่อาจจะไม่โหวตให้หรือไม่